ด้วยสถานการณ์โรคระบาด COVID19 ที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองไทยขณะนี้ สร้างความกังวลใจให้กับลูกค้าในการเดินทางเข้าพัก ทางพันวารีย์เดอะกรีนเนอรี่เราได้ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้านสาธารณสุข เพื่อสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าในการเดินทางเข้าพัก
ทำความสะอาดยานพาหนะทุกครั้งก่อนและหลังให้บริการ พนักงานผู้ให้บริการสวมหน้ากากอนามัยขณะปฏิบัติหน้าที่ ตรวจคัดกรองและวัดอุณหภูมิร่างกาย จัดเตรียมแอลกอฮอล์เจลและหน้ากากอนามัยสำรองไว้คอยให้บริการ จัดที่นั่งภายในยานพาหนะเพื่อให้มีพื้นที่ว่างระหว่างกันอย่างเหมาะสม
เมื่อเดินทางมาถึงพันวารีย์เดอะกรีนเนอรี่ลูกค้าจะรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ก้าวแรก ไปจนถึงทุกกิจกรรมและการพักผ่อนที่นี่
สุขอนามัยของผู้ให้บริการ ตรวจคัดกรองและวัดอุณหภูมิร่างกายของพนักงานก่อนเริ่มปฏิบัติงาน พนักงานสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งขณะปฏิบัติหน้าที่ ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างสม่ำเสมอ สุขอนามัยพื้นที่สาธารณะ ทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะอยู่เสมอ มีจุดบริการแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไว้คอยให้บริการ เสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มที่ปรุงสุกใหม่ พนักงานบริการเสิร์ฟอาหารที่โต๊ะแทนการให้บริการแบบบุฟเฟ่ต์เพื่อลดความแออัด สุขอนามัยของผู้ใช้บริการ ขอความร่วมมือลูกค้าสวมใส่หน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการชำระเงินสดเพื่อลดปริมาณการพูดคุยระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้ให้บริการ สุขอนามัยภายในพื้นที่ห้องพัก ยกระดับการทำความสะอาดอย่างรอบด้าน เพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดพ่นฆ่าเชื้อในห้องพัก พื้นที่ส่วนรวม และจุดที่ต้องมีการสัมผัสบ่อยครั้ง รวมถึงการทำความสะอาดเครื่องครัว จานชาม เพื่อลดการติดเชื้อขึ้นไปอีก
ปรากฏการณ์ New Normal ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ มากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือการต้อนรับและการดูแลอย่างอบอุ่นจากทีมงานของพันวารีย์เดอะกรีนเนอรี่ เมื่อท่านพร้อมออกเดินทาง พวกเราจะรอคอยการมาเยือนของทุกท่าน ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยอย่างสูงสุด แล้วพบกันที่พันวารีย์เดอะกรีนเนอรี่ค่ะ